OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้จะมาซื้อ Saliba Match Pass จริงซื้อไปแล้วแหละนะซื้อไปแล้วเรียบร้อย ถ้าคนไหนที่ยังไม่เคยซื้อตรงนี้เลยเนี่ยมันจะแค่125ทองเท่านั้น ถือว่าคุ้มเพราะว่าสิ่งที่เราจะได้เนี่ยคือเนี่ยไอแถว2เนี่ยได้หมดเลยนะแล้วก็50ทอง100ทอง150 200 200ทองที่เราจะได้นะครับผมก็ถือว่าคุ้ม ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมก็ถือว่าคุ้ม โอเค นะ200ชัวร์ไหม200ชัวร์ไหม50นะ100 150แล้วก็200ถือว่าชัวร์ส่วนแถว3เนี่ย สถานมัน250สำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อคุ้มไหมแถว3แถว3เนี่ยจะได้50 100 150 200 250เท่าทุนเอ้ย300ว่ะได้300แต่ ใครมันจะเล่นยัน95เกมผมไม่เคยเล่นถึงสักทีเลยนะเอาจริง ไม่เคยเล่นถึงเลย95เกมเนี่ยเต็มที่ก็ เกินแถวแรกมานิดหน่อย นะครับผมประมาณ 60-70 มาได้อยู่แต่90 100เกมเนี่ยไม่ถึงว่ะ นะครับผมถ้าใครที่ยังไม่เคยซื้อแต่เล่นเยอะๆเนี่ยก็แถว3ซื้อได้กำไร50นะครับกำไร50โอเคแต่แถว2เนี่ย ถ้าราคามันเท่ากันนะมัน อาจจะไม่ได้กำไรนะแต่มันก็ได้ของมาแทนก็ถือว่าโอเคแล้วก็ได้ตัวมาด้วย นักเตะมาด้วยนะครับผมมานะรับก่อนรับซาลิบาก่อน ซื้อแล้วก็อัพค่าพลัง นะซาลิบาของอาร์เซนอลกองหลังนะนี่ไง นี่ไงนะครับผมโอเค สีสวยสีสวยถือว่าคุ้มผมซื้อในราคา125ทองคุ้ม125ทองถือว่าคุ้ม นะโอเค กองหลัง100ใช้ยาวๆนะมา อัพค่าพลังนะ อัพค่าพลังอัพค่าพลัง อัพค่าพลังกันดีกว่า อัพค่าพลังกันดีกว่าโอ้โห โอ้โห มา อัพค่าพลังกันดีกว่า ปับปับปับ เดี๋ยวนะ ของหน้ามันเยอะจังวะ ของหน้าเยอะจัง กองหน้าเยอะเหลือเกิน นะฮะ โอเค โอเค up level อุ้ย เกือบ100นะฮะ ID นี้ไม่ค่อยได้ใช้เหรอ โอเค ไปนะครับผม ไปไปไป เกือบ100เลยว่ะ เกือบ100เลยว่ะ นะ มา ซาลิบา นะ ซาลิบา ตามสูตรนะครับผม ตามสูตร lower 4ฮะ lower 4 lower คือตรงไหน lower 4โอ้ได้ speed นะซึ่งแพ็คเนี่ยมันจะเป็น speedster นะซึ่งสายความเร็วทั้งแพ็คเลยโคตรหน้าแรกอะนะ aerial 7 aerial 7 aerial ใส่ไป7แข็งแกร่งได้ ลูกโหม่งอะ ลูกโหม่งพอได้อยู่ แล้วก็เกมรับ 12 เน้นๆอยู่แล้ว นั่นเกมรับอยู่แล้วนะ นั่นเกมรับอยู่แล้ว 12 อุ้ย เกมรับ 90 tackling 91 นะดุดัน 89 engagement 89 ถ้าติด boost ก็ 90 บวกบวกนะครับผม 90 บวกบวกถือว่าเจ็บอยู่นะนะฮะไป confirm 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 100 นะครับผม 100 นะฮะสำหรับซาลิบาเวอร์ชันนี้ โอเค 22ฮะ22 ปีเหรอ เฮ้ย อายุ22 ปีเหรอ โอ้โห แสดงว่าอาร์เซนอลเนี่ย ดาวรุ่งทั้งทีมเลยนะ จริงๆ อาร์เซนอลเนี่ยดาวรุ่งทั้งทีมเลยนะแต่ละคนอายุไม่เยอะ นะซาก้าก็อายุไม่ได้เยอะนะซาก้า นะโอ้โห โอ้โห อนาคตไกล เจ็มอยู่นะเกมรับทั้งหมด 4 แบบ 4 stat เนี่ย มัน balance กันนะครับผมมัน balance กันนะมันไม่ได้โดดอันไหนอันหนึ่งมัน balance กันค่อนข้างดีนะ speed ได้แข็งแกร่งดี โอ้โห เจ็บอยู่นะ ถ้ามีความเร็วบวกแข็งแกร่งเนี่ยผมว่าแน่น แข็งเบียดไม่ลงแน่นอนนะ skill ก็เกมรับเกือบทั้งหมดแหละนะเพิ่ม skill ได้ เฮ้ย ถือว่าโอเค ถ้าใครที่ยังไม่เคยซื้อแพ็คเนี่ย มันก็จะแค่ 125 ทองเท่านั้นไม่แพงนะครับผม ถือว่าไม่แพงไม่แพง แต่ถ้าคนที่เคยซื้อแล้วมันจะอยู่ประมาณ 250 ก็ถือว่ายังไม่แพงนะ ก็เหมือนซื้อซาลิบา 50 ทอง แล้วก็ได้เงินคืนมาอีก 200 ทองนะครับผม โอเค โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ ซื้อแล้วก็อัพค่าพลังซาลิบานะครับผมตัว speedster นะครับผมเจมๆอยู่นะนะฮะโอเค ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นลาบ๊ายบาย let's go.